กราบสวัสดีผู้รักธรรมชาติผู้สร้างโลกสีเขียว วันนี้อยู่กับผมในช่องสารพัดเกษตร อยู่กับผมในช่วงเกษตรOT วันนี้ผมก็จะพามาผจญภัยในยามราตรีกันนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ที่ผมเอามาผจญภัยในคืนนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นสุ่มครับ วิธีการใช้ก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ วิธีการใช้ก็แบบนี้ครับ แบบถูกวิธีนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไม่ใช่นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการใช้
ครับ
โอเคครับมาดูกันครับ อันนี้เป็น เป็นพานนะครับพานพานพานอะไรนะครับ
ฮะ
พานอะไรครับ
พันมั่ว
<laughs> พานคุยนะครับพานคุยนะครับ ผมมาจากขอนแก่นนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับวันนี้
ก็มีหอก
มีหอกนะครับ นี่มีหอกนะครับ
อันอันนี้ก็เนื้อใส่
แนวใส่นะครับ
อันนี้เนื้อใส่เขียด
โอ้แนวที่ใส่เขียดนะครับอันนี้
อืมที่ใส่เขียด
แล้วก็มีถุงเท้าสั่งมาจากประเทศอะไรนะครับ
อืม ประเทศไทยนี่แหละ
โอ้โหกันน้ำได้นะครับ
กันบ่ได้
กันไม่ได้
แต่แต่กันได้นิดหน่อยน้ำ
โอเคครับผมไปครับไปผจญภัยกันครับ ครับ วันนี้ผมก็พบเจอสิ่งมีชีวิตครับ เขาจะมีขางองอสองขาอยู่ข้างหลังครับ ขาของเขากล้ามเขามัดใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีเรดาร์จับสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ เขามีเรดาร์ด้วยนะครับ เรดาร์อยู่ด้านหน้าครับ เป็นสองขีดนะครับ เรดาร์ของเขา นี่ครับ ดูครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ออกหากินตอนกลางคืนนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ อันนี้เรียกว่าจิ้งหรีดนะครับ ไปครับ
Wow.
ก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ เป็นจุดหมายนี่ก็คือ ทุ่งนาโท่งนะครับ เราเรียกกันว่านาโท่งนั่นเองนะครับ นาโท่งก็คือนาที่อยู่ติดลำคลองนะครับ เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยครับนี่กำลังงอกครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นที่จุดที่เราจะใช้ในการตามล่าหาสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากบนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้สิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นปลาช่อนครับ แล้วก็ปลาหมอครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปลาที่กำลังขึ้นจากบ่อนะครับ จากบ่อของใครไม่รู้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็กำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วมันจะตายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามันไปนะครับ ตอนนี้ก็ สิ่งมีชีวิตนะครับ อันนี้ก็เป็น เขียดเขียดอีโม่นะครับ นี่ เขียดอีโม่นะครับ ลักษณะก็เป็น สัตว์ตระกูลเดียวกันกับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เหมือนเขียดตะปาดในห้องน้ำที่เห็นตามห้องน้ำนะครับ แต่อันนี้เป็นคนละสายพันธุ์นะครับ อันนี้เขาจะอยู่ สถานที่ที่เขาจะอยู่ก็คือเป็นตามทุ่งนานะครับ นี่ครับเขาอาศัยอยู่ตามระแหงครับ ตามระแหงของทุ่งนาแล้วก็ จุดที่บริเวณที่มีเป็นหญ้าเป็นฟางนะครับเขาจะอาศัยอยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นพืช เขตร้อนนะครับครึ่งบกครึ่งน้ำพบเจอได้ในประเทศไทยนะครับโอเคครับ ครับ เทคนิคการส่องกบนะครับ วิธีการส่องกบก็ให้เราใช้หูของเราก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดินมาในที่ที่มืดๆก่อนนะครับ ที่บริเวณที่เราคาดว่าจะมีตัวนะครับ แล้วเราก็ปิดไฟก่อนครับ ให้เราปิดไฟครับ แล้วก็นั่งลงครับ นั่งลงครับ นั่งลงครับ แล้วเราก็ปิดไฟนะครับ โอเคครับ ปิดไฟเพื่อที่เราจะฟังเสียงก่อนนะครับ ใช้หูของเราฟังเสียง เสียงร้องของกบก่อนนะครับ พอเราได้ยินเสียงร้องนั่นคือเป้าหมายของเราแล้วเราค่อยเดินไปหาเสียงร้องครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ โอเคครับ เรามาฟังเสียงกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาพบสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ ว่าจะเป็นอะไรครับ โอ้ อันนี้เป็นสัตว์สัตว์น้ำนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปลาหมอครับ นี่ สัตว์น้ำนะครับ ลักษณะของเขาก็รู้กันดีอยู่นะครับ นี่ครับ จะมีครีบ ตัวนี้เป็นสัตว์ที่ทนมากนะครับ สามารถไปได้ไกลนะครับ โอเคครับ
Wow.
เราก็จะเก็บเขาไว้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เจอสัตว์เลื้อยคลานนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคน นี่นะครับ ตัวเขียวๆนี่ครับ นี่นะครับ เขาก็เลื้อยเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ เราจะไม่ยุ่งกับเขานะครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์น้ำครับ ตอนนี้ก็ มาดูครับ ผมก็ได้เจอปลานะครับ ตอนนี้ก็ครอบไปแล้วนะครับ ดูครับ ดูครับ ได้ตัวแล้วครับ เป็นปลาช่อนนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก
นี่ครับ
ว้าว
สวยๆครับโอเคครับหนึ่งแต้มครับ ครับตอนนี้ก็ห้าทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะครับเรากำลังกลับบ้านกันนะครับ แต่พอดีว่ามาเจอนี่ครับมาดูครับ
Three, two, one.
นะครับ
ปลาดุก
ปลาดุกครับอันนี้เป็น ปลาดุกนานะครับสองตัวครับคู่กันเลยนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะจับมันนะครับ ได้ครับ ต้องใช้ถูกวิธีครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาดุกนาครับ แล้วเนี่ยเหลืออีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห เร็วมาก ครับ นะครับ หนึ่งตัวครับ ปลาดุกนาครับ นี่ครับสองแต้มครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าครับ เรากำลังเดินกลับพอดีครับนี่ เราก็ได้เป้าหมายของเราครับวันนี้ เจอตัวแล้วครับ นี่ครับ ฟอก กบนะครับนี่ครับหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มของวันนี้นะครับ กว่าจะได้นะครับ <laughs> โอ้โหเดินกัน สองกิโลนะครับ ดีครับ นะครับ นี่ก็ ใช้เวลาในการออกไปผจญภัยในการหากบนะครับ วันนี้เราก็ได้ เป้าหมายของเรานะครับ นี่ครับเป็นกบ ได้แค่หนึ่งตัวนะครับวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจนะครับ ส่วนพานคุยก็ได้มาหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นผลพอได้ครับ ก็จะมีปลาครับอันนี้เป็นปลาช่อนนานะครับ นี่ไซส์สวยเหมือนกันครับปลาช่อนนาครับ แล้วก็จะมีปลาดุกนาครับ ปลาดุกนาแล้วก็จะมีปลาหมอครับอันนี้คือผลพลอยได้นะครับ แล้วก็จะมีปูครับได้เยอะเลยครับ อันนี้เป็นปูนาครับ โอเคครับเราก็ได้ใช้เวลาไป ตั้งแต่จากหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มก็เป็นสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตอนนี้ก็ ตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับก็ใช้เวลาไปหกชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเกษตรOT ก็ขอ จบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับขอพักผ่อนก่อนครับสวัสดีครับ